สวัสดีครับทุกท่าน กับผมนายนันทรใจเย็น ผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งการเรียนรู้และความสุข
และดิฉัน นางสาวรวิพันธ์ กิจวัฒนาทรัพย์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งการเรียนรู้และความสุข
วันนี้พวกเราจะมาแถลงถึงแนวทางการบริหารงานกิจการนักเรียนของโรงเรียนแห่งการเรียนรู้และความสุข ในฐานะของผู้บริหารโรงเรียนแห่งการเรียนรู้และความสุข กับผมมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะได้แถลงถึงแนวทางการบริหารจัดการกิจการนักเรียนของโรงเรียนแห่งการเรียนรู้และความสุข ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน
และเพื่อเตรียมความพร้อมของผู้เรียนสำหรับการใช้ชีวิตในศตวรรษที่ 21 ดิฉันขอแบ่งเป็น 3 หัวข้อหลักดังต่อไปนี้ ประชาสัมพันธ์จากผู้บริหาร โมเดลโรงเรียน และนโยบายการบริหารงานกิจการนักเรียน
ขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านที่ไว้วางใจโรงเรียนแห่งการเรียนรู้และความสุข ให้เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาศักยภาพของบุตรหลานของท่าน การศึกษาของเรายึดหลักร่วมมือระหว่างโรงเรียน ครอบครัว และชุมชน เพื่อสร้างนักเรียนที่พร้อมสำหรับการเติบโตในโลกที่เปลี่ยนแปลง กับผมจึงมุ่งมั่นบริหารโรงเรียนให้เป็นสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ปลอดภัย และส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ ตลอดจนพัฒนานักเรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุขครับ
โรงเรียนแห่งการเรียนรู้และความสุขของเรา ได้นำเอาหลัก PDCA โมเดลมาใช้เป็นแนวทางในการบริหารงานกิจการนักเรียน
1. P หรือแผน การวางแผน วิเคราะห์สถานการณ์ สำรวจความต้องการของผู้เรียน ผู้ปกครอง และชุมชน กำหนดเป้าหมาย ออกแบบกลยุทธ์และวางแผน อีกทั้งกำหนดตัวชี้วัด KPI เพื่อง่ายต่อการประเมิน 2. D หรือ Do การลงมือทำ ดำเนินงานตามแผน จัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning ผสมผสานเทคโนโลยี เพื่อสร้างความสนุกสนาน จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมอาสา สร้างบรรยากาศแห่งความสุข และร่วมมือกับชุมชนในการจัดกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ
3. C Check การตรวจสอบการประเมินผลนักเรียน Portfolio การนำเสนอผลงาน และการสะท้อนตนเอง รวมไปถึงการตรวจสอบแผนงาน วิเคราะห์ผลสำเร็จของกิจกรรม และกระบวนการเรียนรู้ วัดผลความสุข โดยแบบสอบถามระดับความสุขของนักเรียน ครู และผู้ปกครอง 4. A Action การปรับปรุง พัฒนาและปรับปรุงกระบวนการเรียนรู้ ปรับวิธีการสอนและกิจกรรม ให้ตรงกับความสนใจของนักเรียน พัฒนาบุคลากร จัดอบรมครู สนับสนุน พัฒนาความรู้ด้านเทคโนโลยี และการสอน ส่งเสริมให้ความร่วมมือระหว่างโรงเรียน ผู้ปกครอง ปรับเปลี่ยนเป้าหมายและแผนงาน ให้เหมาะสมในอนาคตค่ะ
ผลลัพธ์ที่โรงเรียนแห่งการเรียนรู้และความสุข คาดหวังจากการดำเนินงานตามแผน PDCA Model มีดังนี้ 1. นักเรียนเติบโตเป็นคนเก่งและคนดี พร้อมดำรงชีวิตอย่างมีความสุข 2. โรงเรียนเป็นพื้นที่ที่สนับสนุนการเรียนรู้และความสุขในทุกรูปแบบมิติ 3. มีชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่แข็งแกร่งและยั่งยืน
นโยบายการบริหารงานกิจการนักเรียน โรงเรียนแห่งการเรียนรู้และความสุข ได้มีนโยบายการบริหารกิจการนักเรียน 4 ข้อหลักๆ ดังนี้ค่ะ 1. ส่งเสริมความเป็นเลิศ ด้านวิชาการและทักษะชีวิต พัฒนากระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต 2. พัฒนาระบบช่วยเหลือนักเรียนอย่างใกล้ชิด จัดระบบครูที่ปรึกษาดูแลนักเรียน ส่งเสริมสุขภาพจิต และการดูแลปัญหาสุขภาพในเชิงรุก 3. สร้างวัฒนธรรมโรงเรียนที่เป็นมิตรและปลอดภัย จัดกิจกรรมเสริมสร้างความสามัคคี ป้องกันแก้ปัญหาการกลั่นแกล้งในโรงเรียน 4. สร้างความร่วมมือระหว่างบ้าน โรงเรียนและชุมชน จัดกิจกรรมพบปะ ระหว่างผู้ปกครอง ครู และนักเรียน พัฒนาแพลตฟอร์มออนไลน์สำหรับการติดต่อสื่อสารที่สะดวกและรวดเร็ว 3 ประเด็นหลักเกี่ยวกับแนวทางการบริหารงานกิจการนักเรียนของโรงเรียนแห่งการเรียนรู้และความสุขที่ได้กล่าวมานั้น จะพัฒนานักเรียนของเราให้เป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข พร้อมสำหรับการเผชิญโลกที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ
สุดท้ายนี้กระผมขอเชิญชวนทุกท่านร่วมสนับสนุนและมีส่วนร่วมกับโรงเรียนแห่งการเรียนรู้และความสุข เพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่า และขอขอบพระคุณทุกท่านที่ไว้วางใจโรงเรียนของเรา และเรามั่นใจว่าด้วยความร่วมมือของทุกฝ่าย เราจะสร้างอนาคตที่สดใสให้กับเยาวชนได้อย่างแน่นอนครับ กับผมขอขอบพระคุณครับ